สมุทรสงครามเตรียมเปิดงานใหญ่ เทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลองครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ตอนกินปลาทูแล้วอายุยืนหมื่นปี ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายชยะชัยแสงอิน ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นำทีมแถลงข่าว รวมกับภาคส่วนต่างๆนายมงคลสุขเจริญคณาประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสงครามเผยว่า ปีนี้จัดเต็มเมนูจากปลาทูแม่กลอง อร่อย มีคุณค่าทางโภชนาการ พร้อมรวมเจ็ดร้านดังของจังหวัดมาเสิร์ฟเมนูเด็ด ไม่ว่าจะเป็นปลาทูทอดกรอบ ปลาทูตาเตีย แกงมัสมั่นปลาทู ห่อหมกปลาทู และอาหารสร้างสรรค์อีกมากมาย โดยเตรียมปลาทูคุณภาพดีไว้กว่า แปดหมื่น ตัว จำหน่ายในราคาเดิมเพียงตัวละ ยี่สิบห้า บาท ขณะเดียวกันยังมีโซนของดีเมืองแม่กลองที่เลือกซื้อ ทั้งมะพร้าวน้ำหอม น้ำตาลมะพร้าว ส้มโอขาวใหญ่ สินค้าโอท็อป และผลิตภัณฑ์ชุมชน ในบรรยากาศแบบงานวัดสนุกครึกครื้น พร้อมกิจกรรมบนเวทีทุกค่ำคืน ทั้งคอนเสิร์ตศิลปินดัง แตรวง ละครลิง และโขนชุดใหญ่ตอนนางลอย งานนี้ไม่เพียงอิ่มอร่อยจากปลาทูสดใหม่ แต่ยังช่วยสร้างรายได้ให้ชาวประมงและชุมชนท้องถิ่นผู้สนใจแวะเที่ยวและชิมได้ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม